วันนี้พามาดูเล้าไก่ครับ ซึ่งเป็นเล้าไก่ที่ทำเองครับ แบบง่ายๆ นี่นะครับ นี่คือสภาพภายใน พื้นที่คือกว้าง ห้า เมตร ยาว สิบ เมตรครับ ส่วนนี้คือไก่ที่เริ่มเพาะเลี้ยงนะครับ ใช้ตัวผู้ สาม ตัว ตัวเมีย สิบ ตัวครับ ส่วนนี้คืออีกโซนหนึ่งครับที่แบ่งพื้นที่ในโรงเรือนเดียวกันครับ พื้นที่ประมาณ สอง เมตรคูณ ห้า เมตรครับ นี้ปล่อยลูกไก่ได้ร้อยตัวครับ เป็นลูกไก่เหลืองหางขาวครับชุดนี้